สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดด่านสำโรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วนะครับ ในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เรื่องที่ครูจะสอนนะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาก็คือ เรื่องมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับเพศและกาลเทศะนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ มารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับเพศและกาลเทศะนะครับ การดำรงชีวิตในสังคมเนี่ยเราจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นใช่ไหมครับ เพราะคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยไม่ได้มีแต่เราคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีแต่ครอบครัวเรา ไม่ได้มีแต่ญาติของเรานะครับ ก็จะมีคนอื่น เยอะแยะนะครับที่อยู่ในสังคมร่วมกับเรานะครับ ฉะนั้นการแสดงมารยาทที่เหมาะสมกับเพศและกาลกาลเทศะเนี่ยจะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ นักเรียนดูตัวหนังสือสีแดงนะครับ อ่านว่ากาลเทศะนะครับ คือกอไก่สระอาลอลิงสระเอทอทหารสอสลาสระอะนะครับอ่านให้ถูกนะครับ กาลเทศะนะครับนะครับ ถ้า เราแสดงมารยาทที่เหมาะสมกับเพศและก็กาลเทศะนะครับ กาลเทศะก็คือ ช่วงเวลาที่มันเหมาะสมนะครับถ้าเราแสดงออกมาได้ดีนะครับ เราปฏิบัติได้เหมาะสม เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมของเราเนี่ยได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ นักเรียนก็ดูเหมือนในรูปนะครับ การพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพนุ่มนวลนะครับ กล่าวคำขอบคุณขอบใจต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น มารยาททางสังคมของสังคมไทยนะครับ มารยาทในการพูดนะครับการพูดเพศชายและเพศหญิงเนี่ย ควรแสดงมารยาทในการพูดดังนี้นะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือกล่าวคำสวัสดีเมื่อพบเจอหรือทักทายกันนะครับ อันนี้ เป็นวัฒนธรรมนะครับที่แสดงออกถึงความเป็นไทยอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเจอไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่ารุ่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นรุ่นน้องกว่าก็ได้นะครับ การทักทาย อย่างแรกนะครับก็คือการสวัสดีนะครับ การสวัสดีก็คือการยกมือไหว้นะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ เพศชายก็สวัสดีครับเพศหญิงก็สวัสดีค่ะนะครับ คนที่มีอายุน้อยกว่านะครับ หรือมีความอาวุโสน้อยกว่าเป็นเด็กกว่าเนี่ยก็จะต้อง ทำความเคารพแล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนมากการสวัสดีก็ เป็นการพบเจอกันครั้งแรก หรืออาจจะเป็นการพบเจอกันในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นการกล่าวสวัสดีเพื่อเป็นการทักทายของ สังคมไทยอยู่แล้วนะครับ อ่าต่อไปก็คือการใช้คำพูดหรือน้ำเสียงที่เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับ เพศชายก็ต้องพูดให้มีความหนักแน่นนะครับ ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ เพศหญิงเนี่ยจะต้องพูดด้วย ความไพเราะอ่อนหวานให้เหมาะสมกับความเป็นเพศหญิงนะครับ ซึ่งเพศชายเนี่ยจะเป็นเพศที่ค่อนข้างแข็งแรง มีความหนักแน่น ฉะนั้นการพูดการจาก็ต้อง ดูให้มีความหนักแน่นนะครับ สมกับเป็นเพศชาย เพศหญิงก็พูดให้ไพเราะอ่อนหวานนะครับ ให้สมกับความเป็นเพศหญิง ไม่พูดจา กระโชกโฮกฮากจนเกินไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือใช้คำพูดที่มีคำลงท้ายที่สุภาพทุกครั้ง ครูจะย้ำเสมอนะครับ คำพูด ที่สุภาพมีคำลงท้ายคืออะไร เพศชายลงท้ายด้วยคำว่าครับ เพศหญิงลงท้ายด้วยคำว่าค่ะใช่ไหมครับอ่าอ่าก็เหมือนที่ครูพูดกับนักเรียน ครูก็มีคำลงท้ายด้วยคำว่าครับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนพูดกับผู้อื่นหรือพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยก็จะต้องมี หางเสียงมีคำลงท้ายนะครับอ่าด้วยคำว่าครับสำหรับเพศชายคำว่าค่ะสำหรับเพศหญิงนะครับ และต้องไม่พูดคำหยาบหรือ ก้าวร้าวไม่พูดเสียงดังหรือพูดแทรกขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอันนี้ก็เป็นมารยาททางสังคมอย่างหนึ่งนะครับ คนอื่นพูดเราก็ไม่ควรไปพูดแทรกนะครับไม่ควรตะโกนหรือพูดดังจนเกินไปนะครับดูให้เหมาะสมกับ กาลเทศะไม่เหมาะสมกับช่วงเวลาของเราด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ กล่าวคำว่าขอบใจกับผู้ที่ มีอายุน้อยกว่าหรือมีความอาวุโสน้อยกว่านะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มีอายุเท่ากันนะหรืออาจจะมีอายุมากกว่านะครับ เมื่อผู้อื่นชมเชยให้ความช่วยเหลือหรือมอบสิ่งของให้นะครับ เมื่อผู้อื่นเนี่ยช่วยเหลือเรามอบสิ่งของให้เราหรือช่วยเหลือเรา ต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้องมี คำพูดขอบคุณหรือขอบใจนะครับโดย การพูดเนี่ยถ้าคนที่มาช่วยเหลือหรือให้ ให้ความช่วยเหลือต่างๆแก่เราหรือมอบสิ่งของให้เราเนี่ยอายุน้อยกว่าเราเราก็พูดคำว่าขอบใจนะครับ ถ้าผู้ที่มาให้ความช่วยเหลือเรามีอายุหรือมีความอาวุโสที่มากกว่าเราหรืออาจจะใกล้เคียงกับเรานี่แหละนะครับ คำพูดก็คือขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงความมีน้ำใจอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อ คนอื่นมีน้ำใจที่จะมาช่วยเหลือเราเราก็ อาจจะไม่มีสิ่งตอบแทนนะครับ นอกจากคำพูดก็คือ ขอบคุณขอบใจพูดด้วยถ้อยคำที่จริงใจถ้อยคำที่นุ่มนวลนะครับ อ่าต่อไปก็คือกล่าวคำขอโทษนะครับอันนี้เป็นคำพูดที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเมื่อเราทำผิดนะสิ่งที่เราควรพูดก็คือขอโทษ แม้ว่าการกระทำของเราเนี่ยจะเป็นการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับบางทีเราอาจจะเผลอทำผิดไปแล้วก็ต้องมีการกล่าวคำว่าขอโทษนะครับ เมื่อเราขอโทษฝั่ง ตรงข้ามหรือคนอื่นที่ได้ยินคำขอโทษจากเราเนี่ยก็ บางทีอาจจะโมโหหรือ อยากจะโทษเรามากกว่านั้นก็อาจจะให้อภัยเรานะครับการขอโทษการให้อภัยเนี่ยนะครับเป็นการลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาได้นะครับคนที่ทำผิด ก็ต้องรู้จักคำว่าขอโทษนะครับเมื่อขอโทษแล้ว อีกฝ่ายก็ต้องรู้จักให้อภัยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูกิริยาท่าทางนะครับว่าเพศชายและเพศหญิงเนี่ยควรแสดงกิริยาท่าทางยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะครับอันนี้การยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย ให้เหมาะสมกับช่วงวัยของเรานะครับช่วงวัยของเราเนี่ยเป็นวัยที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นวัยที่กำลัง เจริญเติบโตนะครับ ความคิดต่างๆเนี่ยเริ่มจะ เป็นนักเรียนนะครับ พัฒนาจากเด็กทารกขึ้นมาเป็นเด็กวัยเรียนนะครับการทำตัวให้ร่าเริงแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอเนี่ยก็จะทำให้สมองเราปลอดโปร่งนะครับสามารถที่จะคิดต่างๆหรือทำงานต่างๆหรือเรียนหนังสือได้ดีนะครับทำ ทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือรู้จักควบคุมตนเองเมื่อโกรธนะแล้วก็ต้องไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ วัยเราเนี่ยเป็นวัยที่กำลังเล่นใช่ไหมครับ การเล่นเนี่ยบางทีอาจจะมี ความรุนแรงบ้างนะครับเผลอบ้างนะครับอาจจะทำให้เพื่อนเจ็บอาจจะทำให้เพื่อนตกใจนะครับ เมื่อเพื่อนเจ็บเพื่อนตกใจนะครับหรืออาจจะความมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะมีการล้อเลียนต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ เพื่อนเราโกรธได้นะครับเมื่อ เพื่อนทำให้เราโกรธเราก็ต้อง รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองบ้างนะครับเราต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับเมื่อเพื่อนขอโทษเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ไม่ใช้ความรุนแรงในการเล่นนะครับไม่ทำร้ายร่างกายนะครับ ต่อไปนะครับ สุภาพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่และสำรวมกิริยาไม่แสดงกิริยาก้าวร้าวต่อผู้อื่นนะครับเราเป็นเด็กเป็นวัยที่ ต้องให้ความเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่นะครับแสดงกิริยามารยาทที่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ก้าวร้าวต่อผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาเลยนะครับ ก็คือต้องไม่ล้อเลียนไม่เลียนแบบพฤติกรรมของเพศตรงข้าม แล้วก็ไม่ล้อเลียนพฤติกรรมของผู้อื่นนะครับ การล้อเลียน ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้าม นะครับ เป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทในวัยของเราเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าการเล่นต่างๆ การล้อเลียนเพื่อนเนี่ย จะทำให้เพื่อนเนี่ยไม่พอใจนะครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยโกรธบางครั้ง บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตนเองได้นะครับ การล้อเลียนต่างๆ ของเพื่อน ล้อเลียนจุดด้อยของเพื่อนนะครับ การใส่ร้ายเพื่อนเนี่ยต่างๆนะครับ เป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทนะครับ เนื่องจากเราเนี่ย การควบคุมอารมณ์เนี่ยยังทำได้ค่อนข้างน้อยนะครับก็จะเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทในวัยของเราเนี่ยนะครับ แต่การทะเลาะวิวาทก็อาจจะ ไม่ได้ใหญ่โตมากนักนะครับ ก็เป็น เอาง่ายๆก็คือการ ล้อเลียนเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ ควรทำไหมครับ ไม่ควรทำนะครับเราต้องไม่ล้อเลียนพฤติกรรมของเพื่อนนะไม่ล้อเลียนจุดด้อยของเพื่อนนะครับ เพราะจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มาดู การเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ต้องเล่นให้เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับ มาดูนะครับ ข้อแรกเลยนะครับสำหรับการเล่นของเพศหญิงและเพศชายนะครับ การเล่นไม่ควรจะแกล้งกันนะไม่ล้อเลียนหรือใช้กำลังที่รุนแรงทำให้เพื่อนอายหรือบาดเจ็บนะครับ การเล่นบางที ก็อาจจะมีการปะทะกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่ออาจจะมีการปะทะกันนะครับ ฝ่ายที่ทำผิดก็ต้องรู้จัก ขอโทษ ฝ่ายที่ถูกกระทำก็ควรจะให้อภัยนะครับ บางทีการเล่นเนี่ย มันก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ หรือ บางทีก็อาจจะมีการแกล้งกันบ้างเกิดขึ้นนะครับ หรืออาจจะทำให้เพื่อนบาดเจ็บอย่างตัวตัวอย่างในรูปก็เป็นการเล่นกีฬาใช่ไหมครับ ซึ่งกีฬาบางประเภทเนี่ยก็ต้องมีการปะทะกันมีการถูกเนื้อต้องตัวกันอยู่แล้วนะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ เมื่อ ทำผิดก็ขอโทษอีกฝ่ายก็ให้อภัยนะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นต่อไปด้วยกันได้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับไม่เล่นโลดโผนหรือเล่นคึกคะนองนะนะครับเห็นไหมครับก็เหมือนดังในรูปนะครับการเล่นโลดโผนเล่นคึกคะนอง ปีนป่ายต้นไม้หรือการกระโดดจากที่สูงเนี่ย การเล่นพวกนี้เป็นอันตรายทั้งนั้นนะครับ เรา เล่น จากที่สูงนะครับขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ยกระโดดเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะพลาดเมื่อไหร่นะอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับถ้าเราตกจากที่สูงมาก็จะได้รับบาดเจ็บนะครับปีนต้นไม้เราก็ไม่รู้ว่าต้นไม้มีอะไรบ้างหรืออาจจะมีสัตว์มีพิษหรือเปล่านะครับหรือต้นไม้อาจจะลื่นอาจจะตกลงมาทำให้แขนหักขาหักได้รับบาดเจ็บนะครับหรืออาจจะเกิดแผลถลอกนะครับเพราะฉะนั้น การเล่นก็ควรเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าเล่นแบบรุนแรงโลดโผนหรือคึกคะนองจนเกินไปนะครับ การขึ้นที่สูงนะการกระโดดที่สูงการขึ้นต้นไม้การปีนต้นไม้ต่างๆเนี่ยไม่ควรเล่นนะครับ อ้าว มาดูความสำคัญของเพื่อนนะครับซึ่ง เราเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าเราอยู่คนเดียวได้ถูกไหมครับ ในทุกๆสังคมจะมีเพื่อนนะ ทั้งโรงเรียนทั้งที่บ้าน ทั้งที่อาจจะเป็นที่ทำงานหรือที่ต่างๆนะครับล้วนแต่มีเพื่อนนะครับคนเรามีเพื่อนแทบจะทุกคนใช่ไหมครับเพื่อนเนี่ยมีความสำคัญต่อเรามากนะครับ อย่างแรกเลยทำไมเพื่อนถึงสำคัญเพื่อนเนี่ยจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนักเรียนดูจากภาพนะอาจ การช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเช่น ยืมสิ่งของยืมยางลบยืมดินสอเนี่ยนะครับ เพื่อนทำโน่นทำนี่ไม่ได้เราก็อาจจะช่วยให้คำแนะนำอันนี้เป็นต้นก็คือเป็นการคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เป็นเพื่อนเล่นและทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ การเล่นต่างๆนะครับเราไม่สามารถที่จะเล่นคนเดียวได้บางอย่างนะครับเราก็ต้องมีการเล่นกับเพื่อน เพื่อนบางทีอาจจะเป็นเพื่อนสนิทบ้างไม่สนิทบ้างก็แล้วแต่นะครับการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเราก็ต้องทำกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับเพื่อนเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็มีอิทธิพลต่อชีวิตเราค่อนข้างมากนะครับ เป็นเพื่อนคุยซักถามเรื่องต่างๆนะครับ บางทีเวลาว่างเนี่ยเราก็จะจับกลุ่มกับเพื่อนคอยพูดคุยซักถามสิ่งต่างๆนะครับ เป็นเพื่อนคุยเล่นต่างๆพูดต่างๆส่วนมากเราจะอยู่กับเพื่อนอยู่แล้วนะครับ วัยเราเนี่ยเป็นวัยที่จะ ชอบอยู่กับเพื่อนนะครับการพูดคุยกับพ่อแม่ กับครอบครัวเนี่ยก็อาจจะน้อยนะครับดังนั้นเราอาจจะพูดคุยซักถาม ปรึกษาต่างๆเพื่อนเนี่ยเยอะกว่าครอบครัวอีกนะครับ อ่ะการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนะครับเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของคนอื่นอ่าทำยังไงให้ผู้อื่นเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของเรานะวิธีการปฏิบัติตนก็คืออย่างแรกเลยเพื่อนเนี่ยจะต้องมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับรู้จักการแบ่งปันให้เพื่อนบ้างนะครับ คอยช่วยเหลือเมื่อมีปัญหาเพื่อนเนี่ยเวลามีปัญหาก็ต้อง คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ เป็นการปฏิบัติตนของเพื่อนนะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะยิ้มแย้มทักทายเมื่อเจอกันเมื่อเจอกันก็อาจจะทักทายกัน สวัสดีกันยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้คำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานนะครับไม่ด่ากันไม่ใช้คำหยาบนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยคบเพื่อนได้ได้นาน แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ ต่อไปก็คือการเล่นนะครับเราต้องมีการเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับการเล่นก็ไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงในการเล่นไม่ทำให้เพื่อนเจ็บไม่ตั้งใจแกล้งเพื่อนไม่รังแกเพื่อนนะครับ บางคนเขาอาจจะมีจุดอ่อนของตัวเองนะบางทีอาจจะมีจุดด้อยเราต้องไม่ล้อเลียนไม่รังแกเพื่อนในจุดที่ เป็นจุดด้อยของเพื่อนนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับเมื่อมีการทำผิดก็มีการให้อภัยให้ เมื่อให้อภัยก็ต้องมีการ เมื่อการขออภัยก็ต้องมีการให้อภัยนะครับ มีความจริงใจ ซื่อสัตย์ไม่โกหกนะฮะครับคนที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยจะต้องมีความจริงใจต่อกันไม่โกหกนะเวลา พูดก็ต้องพูดด้วยความ ซื่อสัตย์พูดด้วยความไม่โกหกนะครับ อ่ะ เรามาสรุปเนื้อหา สำหรับวันนี้ที่เราเรียนมาทั้งหมด นะครับในวันนี้ สรุป รวมๆมานะครับก็คือ มนุษย์เนี่ย ต้องมีความภาคภูมิใจในตนเองนะครับแต่ละคนเราก็จะมีความภูมิใจหรือจุดเด่นของตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าเรามีความภูมิใจยังไงในตัวเราบ้างนะครับ การปฏิบัติตนการแสดงออกถึงมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับก็จะมีทั้งเพศหญิงเพศชายนะครับตั้งแต่การพูดใช่ไหมครับการ ปฏิบัติต่างๆนะครับในชีวิตประจำวัน นะครับ ทำให้เกิดทำให้การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยได้อย่างมีความสุขเมื่อเราปฏิบัติตาม กาลเทศะได้อย่างถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีมีน้ำใจ และรู้จักช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอจะทำให้เราอยู่ในสังคมร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุขนะครับ เมื่อเราให้ความช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเพื่อนเดือดร้อนเพื่อนก็ให้ความช่วยเหลือเราใช่ไหมครับ เมื่อเราทำดีต่อเพื่อนเพื่อนก็ทำดีต่อเรานะครับก็จะเป็นการสลับไปสลับมานะครับเรามีน้ำใจต่อเขาเขาก็มีน้ำใจต่อเรา เราช่วยเหลือเขาเขาช่วยเหลือเราเนี่ยนะครับ เรามีปัญหาเราปรึกษาเพื่อนเพื่อนมีปัญหาเพื่อนปรึกษาเราใช่ไหมครับก็จะดำเนินกัน ไปเรื่อยๆนะครับก็คือการรู้จักให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับระหว่างเราเพื่อนนะครับเพราะ เราจะต้องมีเพื่อนอยู่แล้วนะครับคงไม่มีใครนะครับที่ไม่มีเพื่อนเลยถูกไหมครับ บางคนอาจจะมีเพื่อนน้อยบางคนอาจจะมีเพื่อนมากก็แล้วแต่การเลือกคบเอานะครับ ส่วนมากก็จะคบ เพื่อนที่มีนิสัยใจคอใกล้เคียงกับเรานะครับเพศหญิงก็คบเพศหญิงเพศชายก็คบเพศชายเนี่ยเป็นต้นนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ สิ่งที่ครูจะย้ำเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับก็คือให้นักเรียนรักษาสุขภาพของตนเองนะครับเนื่องจาก ในช่วงนี้นะครับการ แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยยังค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ และก็แพร่กระจาย ไปค่อนข้างเยอะนะครับการติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับระดับหมื่นกว่าทั้งนั้นนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยดูแลตนเองครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับเมื่อ ออกไปนอกบ้านเมื่อไปพบปะต่างๆนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมไว้นะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์พกไว้นะครับฆ่าเชื้อดูแลตนเองนะครับเป็นการป้องกันตนเองป้องกัน ป้องกันครอบครัวให้ห่างไกลจากโรคติดต่อนี้นะครับ สำหรับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็มีงานที่ครูจะให้ทำนะครับซึ่ง ครูก็พยายามที่จะลดงานเราให้เหลือน้อยนะครับ มีแบบฝึกหัดอยู่ประมาณสามข้อนะครับซึ่งก็เป็นการเขียนเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็น ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ย ลดความเครียดจากการทำงานเนาะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ